สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณหมอตีของเราด้วยนะคะคุณผู้ชม วันนี้พาคุณหมอตีนะคะ ไปดึงแขนคุณหมอมาเลย จะพาคุณหมอมาพูดคุยเกี่ยวกับการทำจมูก
ครับผม
open สักนิดนึงนะคะ
อ่าฮะครับผม
คุณหมอคะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขออนุญาตให้คุณหมอแนะนำตัวให้แฟนเพจมาสเตอร์พีซเรารับชมกันสักนิดนึงค่ะ
น้องครับสวัสดีครับก็หมอตีนะครับมาสเตอร์พีนะครับก็หัตถการหลักๆเลยนะครับก็คือทำจมูก open นะครับอืม
คุณผู้ชมใครอยากทำจมูก open นะคะ อยากมีจมูกสวยๆนะคะ มาหาคนนี้ได้ คุณหมอตีของเรานั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะคะ คุณหมอตีของเราเปิดรับเคสแล้วด้วยนะคะ
อือฮึ
เดี๋ยววันนี้นะคะ ขออนุญาตมาพูดคุยนะคะคุณผู้ชมขากับแฟนๆ
อือฮึ
ใครสนใจนะคะ อยากรู้เกี่ยวกับการทำจมูก open
อือฮึ
พิมพ์มาได้นะคะ เดี๋ยวเฟนจะอ่านนะคะ
ครับผม
แล้วก็ให้คุณหมอตีช่วยอธิบายแล้วก็ตอบคำถามนะคะ เกี่ยวกับการทำจมูก
อ่าฮะ
open นะคะ
อ่าได้ ครับผม
คุณหมอขาคำถามยอดฮิตเลยนะคะ
อือฮึ ครับ
หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าจมูก open เนี่ยคืออะไร
อ่าก็ต้อง ทีนี้ขอย้อนความนิดนึงนะครับก็คือจมูกคนเอเชียเราเนี่ยก็เป็นปัญหาอยู่แล้วนะครับก็คือมีจมูกสั้นนะครับ
ได้ค่ะคุณหมอขา
ที่มีปีกจมูกกว้างนะครับสันก็ดูไม่มีมิตินะครับเราก็เลยต้องการแก้ไข
ค่ะ อ
นะครับทีนี้การ
ื ม
close เทคนิคที่เรานิยมที่เคยทำกันมาเนี่ย คนไข้บางส่วนทำแล้วก็โอเคนะครับก็คือเขาเรียกว่ามีมุมของจมูกเนี่ยที่เหมาะสมอยู่แล้วนะครับพอเสริมไปเล็กน้อยเนี่ยก็ทำให้ดูดีได้
ค่ะ อื
นะครับแต่ว่าสำหรับบางรายนะครับที่มีปัญหาที่สั้นปลายเชิดมากนะครับหรือมีปีกจมูกที่ใหญ่หรือมีฐานจมูกที่กว้างนะครับเมื่อทำ
ม ค่ะ
close ไปแล้วเนี่ย จะออกมาได้ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่
อ
นะครับ
ื
ก็เลยมีการทำเขาเรียกว่า
ม
open ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
open ก็คือเป็นการปรับแก้ไขโครงสร้างของจมูกสามารถแก้ไขได้ ทุกอย่างเลยนะครับตั้งแต่บริเวณเรื่องของ
ค่ะ
กระดูกของจมูกนะครับที่มีบางคนไม่มีเลยนะครับแล้วก็สามารถเสริมได้นะครับ
ค่ะ
มีกระดูกห้ำนะครับเราก็สามารถไปเหลาตะไบให้เรียบแล้วก็เสริมด้วย
ค่ะ
ซิลิโคนหรือ Gore-Tex อะไรเพิ่มก็แล้วแต่นะครับ
อืม
แล้วก็มีปุ่มของกระดูกอ่อนส่วนกลางด้วยนะครับบางคนมีการ
ค่ะ
หายใจไม่สะดวกหรือตีบเนี่ยเราก็สามารถแก้ไขไปพร้อมกับความสวยได้ด้วยนะครับเรื่องของปีกกระดูกนกอ่อนนะครับบางคนมีความเขาเรียกว่าไม่ค่อยแข็งแรงหรืออ่อนยวบ
อ๋อ ค่ะ อ
นะครับ
ื
ก็จะทำให้เวลาใส่ซิลิโคนเข้าไปแล้วเนี่ยมันเกิดการขด
ม ค่ะ
ทำให้เกิดปลายงุ้ม
อ่า
ที่เราเจอกันบ่อย นะครับ
ค่ะ คุณ
ก็เรื่องของ open ก็สามารถแก้ไขโครงสร้างได้ทั้งหมดเลย
อ
นะครับแล้วก็
ืม
รวมถึงรูปทรงที่คนไข้ต้องการด้วย
ค่ะ
นะครับว่าอยากได้ พุ่งมากพุ่งน้อยประมาณไหนนะครับ
ค่ะ อ๋อคุณหมอคะมีคำถามจากทางบ้านค่ะหมอคะทำทรงปลายพุ่งขึ้นอยู่กับเนื้อจมูกด้วยหรือเปล่าคะ
อันนี้กำลังจะพูดเลยนะครับ
ค่ะ <laughs> ยังไงยังไงคะคุณหมอตีคะ
<laughs> ก็คือ ก็เป็นเรื่องของผิวหนังเป็นหลักด้วยนะครับก็คือเรื่องของความยืดหยุ่น นะครับว่าจำเป็นจะต้อง คนไข้เนี่ยจะต้องควรจะ มาตรวจร่างกายนะครับว่าความยืดหยุ่นของผิวหนังเนี่ยยืดได้มากได้น้อยเท่าไหร่
ค่ะ อืม
นะครับ ถ้าลายที่ยืดได้มากก็สามารถทำทรงที่ต้องการได้ค่อนข้างสูงกว่านะครับคนที่
ค่ะ
มีผิวหนังที่ไม่ยืดหยุ่นเลยนะครับซึ่งผิวบางผิวหนา
อื ม
เนี่ยไม่เกี่ยวกันนะครับคือมันขึ้นอยู่กับความยืดหยุ่นนะครั้บนะฉะนั้นเนี่ยจะต้องได้รับการตรวจร่างกายจากคุณหมออีกทีนึงแล้วก็ได้รับคำแนะนำว่าปรึกษาร่วมกันนะครับ
ค่ะ โอ ค่ะ ค่ะโอ
ว่าสุดท้ายผล้ลัพธ์เนี่ยควรจะเป็นยังไง
ค่ะ
ครับผม
จะเป็นแนวทางไหนใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ใช่ฮะ
คุณผู้ชมต้องบอกว่าการทำจมูก open ที่ Masterpiece เรานะคะก็คือเราจะต้องมีการตรวจร่างกายอย่างละเอียดเลยนะคะแนะนำว่านะคะเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้นะคะคุณผู้ชมให้คุณหมอได้วิเคราะห์แล้วก็ประเมินจากจมูกเราโดยตรงเลยจะชัวร์กว่าใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเห็นว่าจมูกที่ Masterpiece เราค่ะคุณหมอคะในส่วนของปลายจมูกเราจะไม่ใช้ซิลิโคนเลยเราจะไม่ใช้ซิลิโคนทั้งแท่งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช้ร่างกายของตัวเองครับมาทำปลาย
อ๋อเป็นวัสดุภายในร่างกายของตัวเราเองใช่ไหมคะคุณหมอ
นะฮะใช่ครับ
ซึ่งมีอยู่สองวัสดุคืออะไรบ้างคะคุณหมอคะ
อือฮึ ก็คือเป็นเลือกจริงๆก็คือต้องตรวจร่างกายเนาะแล้วก็เรื่องของรูปทรงที่อยากได้นะครับ
ค่ะ
รวมถึงโครงสร้างของเดิมของผู้ป่วยที่มีอยู่
อืม
นะครับนะของคนไข้นะว่า มี สารที่มีสันดีอยู่แล้วบางส่วนแต่ต้องการเสริมเล็กน้อยมีการกระดูกปีกนกที่ค่อนข้างแข็งแรงอยู่แล้วก็
ค่ะ
มีแกนผนังกั้นจมูกที่แข็งแรงนะครับเราก็จะสามารถใช้แกนผนังกั้นจมูกของคนไข้เองเนี่ยนำมาเสริมทำให้ปลายพุ่งขึ้นมาร่วมกับเสริมปลายด้วยกระดูกอ่อนของใบหู
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับ ก็จะได้ทรงที่คนไข้ต้องการในลักษณะละมุนหน่อยหนึ่งไม่ได้พุ่งมากพุ่งปานกลางนะครับ
ค่ะ อื ม ก็คือ
สำหรับ อีกชนิดหนึ่งอย่างที่สองก็คือเป็นกระดูกซี่โครงอ่อน
ค่ะ
นะครับกระดูกซี่โครงอ่อนข้อดีมันก็จะมีความแข็งแรงมากกว่านะครับสามารถทำ ปลายให้พุ่งได้มากกว่า
อ
นะครับแล้วก็ตรงปลายก็สามารถนำซี่โครงอ่อนเนี่ยมาทำเป็นปลายด้วย
ื ม ค่ะอ๋อคุณหมอค่ะก็คือสำหรับความแตกต่างระหว่างเซตัมกับซี่โครงเนี่ยค่ะก็คือในส่วนของความแข็งแรงด้วย
ครับผม ครับ ใช่ครับ
คือใครที่มีปัญหาในเรื่องของอ๋อ
รูปทรงด้วย รูปทรงที่อยากได้
หนูเคยได้ยินมาว่ายิ่งคนที่มีปัญหาในเรื่องของจมูกสั้นเนื้อน้อยเซตัมก็อาจจะไม่เพียงพอแล้วก็ไม่แข็งแรงด้วยใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับต้องขึ้นอยู่กับรูปทรงของคนไข้ที่อยากได้เป็นหลักด้วย
อ๋อ อ๋อ
ถ้าอยากได้ละมุนละมุนก็เซปตัมก็เป็นที่ก็จะเป็นคำตอบด้วยเหมือนกัน
ค่ะ อ่า แต่ว่าถ้าแบบว่าถือเล็บมาอยากได้แบบสายฝอพุ่งเลย
แต่ว่าอันนั้นต้องซี่โครงอยู่ครับ
แนะนำว่าเป็นซี่โครงเลยใช่ไหมคะคุณหมอจะแข็งแรงกว่าด้วยคุณหมอคะแล้วซี่โครงเนี่ยค่ะที่เราเอาออกมาหลายๆคนอาจจะได้ยินว่าเทคนิคซี่โครงอุ้ยน่ากลัวมาก
ครับครับผม ใช่ ครับ
เราเอาออกมาแบบทั้งแท่งยาวๆเลยหรือเปล่าคะคุณหมอคะซี่โครง
ซี่โครง จะมี ต้องจะต้องขึ้นอยู่กับ โครงสร้างของคนไข้เป็นหลักครับว่าต้องการยืดมากยืดน้อยเราก็จะสามารถดีไซน์ออกแบบมาได้ว่าต้องการนำออกมาเนี่ยยาวแค่ไหนครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อแต่คือไม่ได้เอาแบบว่าซี่โครงเราออกมาทั้งแท่งตรงนี้เลยใช่ไหมคะคุณหมอโอ้
อืม ใช่ครับก็คือเอาแค่เฉพาะกระดูกอ่อนซี่โครงข้างจะอยู่
ค่ะ
ใต้แผลใต้ราวนมนะครับ
ค่ะ
อยู่ชิดค่อนชิดข้างในหน่อย
อื
นะครับแผลประมาณ2
ม
2 2-3 เซนติเมตร
ค่ะแล้วถ้าเอาออกมาแบบนี้มันจะส่งผลอะไรกับร่างกายเราไหมคะคุณหมอ
อ๋อไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ใช่สามารถออกกำลังกายอะไรได้ปกติเลย
โอ้คุณผู้ชมปังมากใครชอบพุ่งๆมาหาคุณหมอตีบอกคุณหมอเลยว่าอยากได้พุ่งๆขอเป็นซี่โครงเลยค่ะคุณหมอก็เข้ามาคุยกันก่อนได้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
ซึ่งวันนี้คุณหมอคะบางคนคือทำจมูกแบบซิลิโคนมาแล้วช้ำใจมากคือทรงจมูกไม่เป็นที่น่าพอใจปุ๊บปัญหาที่ตามมาเยอะแยะมากทั้งในส่วนของปลายบางใกล้จะทะลุ
อืม ครับ
ถ้าเราไม่ใช้ซิลิโคนค่ะคุณหมอคะเราจะมีแนวทางไหนบ้างที่จะทำจมูกได้
ก็คือจะต้อง ทำการปรับโครงสร้างครับก็ต้องเป็นเทคนิค open เนี่ยครับ ถึงจะเป็นคำตอบครับที่ต้องการ
โอ้
ไม่ให้ปลายมันทะลุครับ
ค่ะก็คือของเราจะใช้เป็นวัสดุภายในร่างกายของตัวเราเองในส่วนของปลายจมูกเลย100%คุณผู้ชม
ครับ ครับ
แต่ว่าสารเราจะมี2ตัวใช่ไหมคะคุณหมอคะถ้าไม่ใช้ซิลิโคนเราจะมีในส่วนของ
ใช่ครับ
กรอเทค
ใช่ครับก็
คืออะไรคะคุณหมอคะกรอเทคที่เราได้ยินนะคะ
ใช่ครับก็ซิลิโคนนะครับก็จริงๆเนี่ยมันจริงๆก็คือข้อดีของมันเนี่ยก็คืออาศัย ที่แบบคนไข้ยอมรับข้อเสียของมันได้ก็คือเวลาทำไปนานๆเนี่ยมันจะมีทำให้สันเนี่ยมันดูใสดูเรียว
ค่ะ อ๋อ
นะครับถ้าเกิดคนไข้ยอมรับจุดนี้ได้เนี่ยก็ถือว่าโอเคครับแต่ว่าจริงๆซิลิโคนถ้าใส่ไปนานๆเนี่ยข้อเสียมัน
ค่ะ
ก็จะมีอยู่
อ๋อ
นะครับอย่างเช่น เขาเรียกว่าใส่ไปนานมันจะเหมือนพวกแคลเซียมมาเกาะที่ซิลิโคนครับทำให้เอ๊ะทำไมตอนแรกดูเรียบเนียนนะแต่ทำไมต่อมามันดูขรุขระ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือจะมีเรื่องของแคลเซียมมาเกาะที่ตัวแคปซูลของซิลิโคนครับ
อ
ใส่ไปนานๆเนาะแล้วก็มันมีโอกาสที่มันจะเห็นความใสเห็นความ
ื ม ค่ะ
เป็นสันที่ชัดมากขึ้นเรื่อยๆครับมันจะดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติ
ค่ะ โอ
ครับ
้
นะ
เราก็เลยมีในส่วนของกรอเทคมานั่นเอง
ใช่ครับซึ่ง Gore-Tex เอาจริงๆจะมีหลายท่านที่ยังไม่ทราบนะครับก็คือ Gore-Tex จริงๆมันเป็นสาร จะเป็นเอาไว้ทำสำหรับพวกเส้นหลอดเลือดนะครับหลอด
ค่ะ
ค่ะ
เลือดเทียมของ ของร่างกาย
เรียกได้
นะครับ
อืม
ว่าเป็นวัสดุทางการแพทย์อยู่แล้วเนาะคุณหมอ
เอามาใช้ ใช่เป็นวัสดุทางการแพทย์ที่ มันก็จะมีความสีขาวครับแล้วก็
อืม
อ่าข้างในมันจะ
เอาดีๆนะ หนูเพิ่งเคยเห็น <laughs> หนูเพิ่งเคยเห็น
อ๋อครับ
ใช
ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อ๋อ่ใช่ คือว่าข้างในมันจะมีรูพรุนนะครับทำให้เนื้อเยื่อเวลาสมานแผลแล้วเนี่ยเนื้อเยื่อมัน
อ๋อ อื ม ค่ะ
จะฝังเข้าไปข้างในตัว Gore-Tex ตัวนี้นะครับทำให้ข้อดีนะครับอย่างแรกเลยก็คือทำให้ไม่เคลื่อนหลุดง่าย
อ่า อ
ค่ะ
แล้วก็
ื ม
พอมันประสานกันแล้วมันจะดูเป็นธรรมชาตินวลเนียนอะไรอย่างเงี้ยไม่ดูแบบใสใสใส
ค่ะ คุณหมอ อ่า อืมเหมือนซิลิโคนดูถามนิดนึงว่าคนประเภทไหนถึงจะเหมาะกับการใช้กอเทค
ทื่อๆเหมือนซิลิโคน ใช่ครับ เอาจริงๆก็เหมาะสมได้
ทุกประเภทเลย
อ๋อ
ได้ทุกประเภทเลยครับผมก็อยู่ที่ว่าอยากเลือกแบบไหน
อืม อ่
ค่ะ
นะค
า
อ่า
รับซึ่ง Gore-Tex ไงมันก็มีข้อดีกว่านะ
ค่ะโอ
ค่ะ
ครับข้อเสียมีอย่างเดียวครับก็มีราคาที่สูงกว่า
้ ราคาสูงกว่า
อ่ะแต่จะพูดว่าราคาที่สูงแลกมากับประสิทธิภาพที่ดีเนาะคุณหมอต้องพูดอย่างนี้นะคะเรียกได้ว่าคุ้มอ่ะอันนี้ก็คือคุณหมอเนี่ยแนะนำ
ครับผม อ่าใช่ครับใช่ ครับ จริงๆมันก็คือความคุ้มครับ
ค่ะ
คุ้ม
ใช่
คุณหมอค่ะมีคำถามจากทางบ้านค่ะถ้าเคยทำแบบ
ค่า
open มาแล้วเวลาแก้เราต้องแก้แบบ open ด้วยไหมคะ
อ๋อใช่ครับต้องแก้เป็นแบบ open ด้วยเหมือนกันครับ
อ
เพราะว่า open นี่ก็ต้องถามอีกว่าเป็น
ืม
open แบบไหนมานะครับไม่ว่าจะใช้ที่กล่าวไปนะว่าเป็นแกนผนังกั้นจมูกของตัวเองหรือว่า
ค่ะ
อ่า
จะเป็นใช้ซี่โครงนะครับ
อันนี้แอบเมานิดนึงว่า
เพราะที่เราเคยเจอ
เราก็สามารถ
มี
แม่ open แท
แอบเมาก่อน้ขออนุญาตคุณหมอเมานิดนึงเพราะว่าเราเนี่ย
ครับ
ๆใช่คุณผู้ชม
อ่ะอย่างดิฉันทำจมูกมาถึง 3รอบแล้ว
อ่ะยังไงแม่มาหน่อย
อ่าฮะ
โค้ชขออนุญาตเข้าเฟรมนิดนึงเนาะเบิกตัวนิดนึง
เบิก ตัวนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
นะคะสวัสดีค่ะบางหน้า
สวัสดีครับ
อ่า
นิดนึงอันนี้อยากจะเมาในส่วนของตัวเองก็คือเป็นคนที่ผ่านการทำจมูกมาถึง3รอบคุณหมอ
ครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้ว รอบแรกก็ทำแบบ close แบบ close คือการใส่ซิลิโคนธรรมดาแล้วก็แบบที่2คุณผู้ชมค่ะจะมีศัพท์ที่เรียกว่า
ครับ
semi open
อ่า
อ๋อ
เชื่อว่าหลายๆคนต้องเคยได้ยินคุณผู้ชมต้องเคยได้ยิน
ค่ะ
semi open semi open เนี่ยจะเป็นการที่
อือฮึ
ไม่ได้เปิดจมูกออกกับคุณหมอแต่เป็นการกรีดสองข้าง
อ่าใช่ครับ อ่าฮะ
แล้วพอทีนี้ก็ได้มา
ครับ
consult กับคุณหมอณัฐยาเพราะดิฉันเป็นลูกสาวคุณหมอณัฐยานะคะทำกับคุณ
ครับ
ค่ะ
หมอเนี่ยประมาณปีกว่าแล้วคุณหมอว่า
ครับ
semi open ก็คือการทำแบบ close
อ่า
ไม่ใช่ open
ใช่ใช่ครับ
อ๋
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ
อืม
ก็จริงๆ semi open มันก็ ก็อย่างที่กล่าวไปตั้งแต่แรกนะว่า
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆคนไข้บางส่วนก็เหมาะสมสำหรับทำ close อย่างเดียว
อ่
ค่ะ
นะครับแล้วก็
า
semi open ก็จะเป็นทางเลือกอีกทีหนึ่งที่ต้องการเสริมมากกว่าเป็นพิเศษมากขึ้นนิดนึง
ค่ะอืม
กับ เมื่อเทียบกับ close อย่างเดียว
อ
นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเย็บ
ืม
interdome ที่มันทำให้มันชันมากขึ้นนะให้มันพุ่งมากขึ้นไปอีกนิดนึง
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นใช้ซิลิโคน
ค่ะ
ร่วมกับรองด้วยเสริมด้วยกระดูกอ่อนของหูอีกทีนึง
อ
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับมัน
ื
อ่า
ม
ก็ทำได้แต่ถามว่าระยะยาวเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับ การตรวจร่างกายตั้งแต่แรกเบื้องต้นเหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าเคสนี้ดูแล้ว ถ้าดูแล้วผิวหนังไม่ได้ยืดหยุ่นมากหรือโครงสร้าง
ค่ะ
ปีกนกอ่อนหรือต่างๆนานาเนี่ยที่มันไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยสุดท้ายเนี่ยใช้ไปมันก็จะเริ่มงุ้มเริ่มมีการ
ค่ะ อ
รัดตึงขอืง
ค่ะ
ม
หดรั้งของซิลิโคนเงี้ยที่จะมีปัญหากัน
ค่ะ
อ่
บ่อยๆอยู่
ก็คือมัน
า
แล้ว
จะไม่เป็นทรงเหมือนตอนแรกใช่ไหมคะ
ก็คือรูปทรงมันจะเปลี่ยนไปมากนะครับแล้วก็มีการผิดรูปได้
คำถามจากค่ะ โอเคไปแม่
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตอ่านนิดนึงนะคะถ้าเนื้อหนาแก้ open สามารถทำให้ปลายจมูกเรียวเล็กได้ไหมได้จ้ะ
อันนี้
อ่ะ
จริงๆอันนี้
ตอบแทนคุณหมอเลย
ตอบแทนเลยเพราะว่า
เพราะเราเห็นมาแล้วคุณผู้ชม
เห็นมาหลายเคสแล้วให้คุณหมอต่อบได้ดีกว่าสรวนแล้วอ่ะโอเคคุณหมอได้ไหมคะ
ใช
จริงๆอันนี้เขาเรียกว่ามันเป็นอีกบทหนึ่งเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับเรื่องของจมูกเนื้อหนามันก็จะแยกไปมันก็จะแตกต่างไปกับคนไข้ที่สั้นเนื้อบางอะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับอาการการผ่าตัดการประเมินเนี่ยจะแตกต่างกัน
อ
นะครับนะถ้าเกิดคนที่ไข้ที่เนื้อหนาเนี่ย
ื ม
เราจะต้องทำการลดเนาะเพราะว่ามาด้วยหนาเนาะเราก็
ค่ะ
ค่ะ
ต้องลดแทนใช่ไหมลด
อ
อืมื
ถามว่าลดตรงไหนได้บ้างก็ต้องลดเรื่องของกระดูกปีกนกอ่อนถ้าเกิดมันใหญ่
ม
แล้วก็ลดได้หรือจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
ชั้นผิวหนังที่อยู่ข้างใต้เราก็สามารถเอาออกได้บางส่วน
อ
อืม
นะคืรับ
ม
แล้วก็ทีนี้เรื่องของยืดหยุ่นของผิวหนังถ้ามันเยอะเนี่ยเราก็สามารถทำให้มันเรียวขึ้นก็คือเพิ่มความพุ่งไปอีกมันก็จะทำให้ดูเล็กได้นะครับร่วมกับยื
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้
ดความยาวด้วยนะครับมันก็จะทำให้ดูเรียวขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าสามารถแก้ไขได้นั่นเองนะคะคุณผู้
ใช่
อืม
ชมคะอ่ะสำหรับใครนะคะที่มีข้อสงสัยเนี่ยพิมพ์มาได้เลยเดี๋ยวจะถามคุณหมอตี๋ให้นะจ๊ะ
ใช่ พี่สาวค่ะแบบที่เราเคยเจอน้องแม่เมาส์กันสักนิดนึงบางคนจมูกใหญ่อยู่แล้วยิ่งไปทำแบบซิลิโคนมาโอ้โหเป็นนาเนียเลย
ใช่
ใช่ครับ
ใหญ่มาก
คือคำถามคนไข้ที่เรียวได้กี่เปอร์เซ็นต์นะโหอันนี้ค่อนข้างตอบยากเพราะว่าต้องนัดที่มาปรึกษาคุณหมอก่อนดิคุณหมอไม่สามารถตอบได้ตอนนี้ร้อยไม่สามารถตอบได้
อืม ใช่ครับ แต่ ใช่แต่ว่าทำให้ดีกว่าเดิมได้แน่นอน
นี่นะคะคุณหมอการันตีเนอะอ่ะในส่วนนี้นะคะผู้ชมคะเดี๋ยวคุณหมอมีอุปกรณ์การตรวจด้วย
อ่าครับผม
อ่ะ
แอบเห็นชิ้นเนอะเมื่อกี้เรามีการเล่นกันไปแล้วอ่ะพูดตรงๆคือชิ้นนี้ที่หมอบอกว่า
อ๋อโอเค อ่า
ใช
เป็นการวัด
เอางี้
่
องศา
เดี๋ยวผมขอดูเรื่องอวัยวะโครงสร้างภายใน
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยว
ของจมูกนิดนึง
ขอเบิกนิดนึงนะคะคุณผู้ชม
ขอเบิก เบิกโครง
ที่
หน้านิดนึงนะคะผู้ชม
ใช
สวัส่ดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณเมย่าสวัสดีนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับคุณหมอตีมาสเตอร์พีซนะคะคุณผู้ชม คุณหมอตีนะคะ เป็นแพทย์ที่ประจำอยู่โรงพยาบาลมาสเตอร์พีซของเราตอนนี้เกี่ยวกับการทำจมูก open นะ
ครับ
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวคุณหมอตีจะโชว์ให้ดูนะคะ
ทีนี้ ไอ ก็ย้อนไปเนาะว่าโครงสร้างของจมูกที่มีความสวยงามเหมาะสมเนี่ยควรจะเป็นยังไง
ค่ะ อ่ะยังไงคะคุณหมอคะ
นะครับก็คือมุมระหว่างหน้าผากกับตรงสันจมูกเนี่ยก็ควรจะ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่มักจะประมาณ120 100ถึง140องศา
อ๋อ
ตรงนี้นะครับที่มันจะเกิดความสวยงามนะครับนะแล้วก็จะมีเรื่องของทิศระหว่างตรงจมูกเนี่ยกับตรงมุมปากบนเนี่ย
ค่ะ
อันเนี้ยถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะประมาณ100องศานะครับแต่ถ้าผู้ชายเนี่ยก็จะเป็นทรงดูแข็งแรงเนาะก็ดูแบบ
ค่ะ อ๋อ
มีพลังก็มันก็จะประมาณ90องศาเลยใช่ก็คือก็จะเป็น90องศา
คมเข้มนิดนึงใช่ไหมคะคุณหมอ ค่ะ
ครับทีนี้เนี่ยก็ ถามว่าคนไข้ที่มีความสวยงามก็คือตามที่ผมบอกไป
ค่ะ
เนาะก็อย่างเช่นอันไหนลอง
เปิดก้อนหนูแล้วคะคุณหมอคะขออนุญาตนะคะคุณผู้ชม
โอเค อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่าง
ค่ะคุณหมอเห็นไหมเอ่ย
ขอโทษนะครับ
โอเค
อันนี้คือที่มีความสวยงามนะครับก็คือมุมระหว่างตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
ตรงนี้เนาะโทษนะครับ นี่ประมาณนี้เนาะมันก็จะได้ประมาณ100องศา
อื
นะครับ
มคือมันจะตั้งฉากกันตรงนี้ตรงนี้ปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ใช่ประมาณ 100องศาอันนี้ก็คือเป็นจมูกที่สวย
ค่ะก็คือว่าถ้าใครที่มีปัญหาอย่างเช่นปุ๊บจมูกเชิดเกินแหงนเกินถ้าเราเอานี้มาวัดปุ๊บเรารู้เลย
อืม นะฮะ ใช่ครับ
โอ้
ว่า
คุณผู้ชมเราต้องตรวจละเอียดแบบนี้เลยนะคะใครนะคะมีปัญหาหรือว่าอยากทำจมูก
อือฮึ
open มาปรึกษาคุณหมอตี๋ได้นะคะคุณผู้ชมคุณหมอน่ารักมากนะคะ
ครับ ครับ
เปิดปรึกษาฟรีด้วยขออนุญาตขายของนิดนึงนะคะคุณหมอขาไปขายของนิดนึง
อืม
ตอนนี้นะคะคุณหมอตี๋ของเราเปิดรับเคสแล้วนะคะคุณผู้ชมโปรโมชั่นคุณหมอตี๋นะคะจมูก open ราคาเริ่มต้นนะคะ 59,000 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมสำหรับราคารีวิวเคส virgin เท่านั้นนะคะ
อือฮึ
ยังไงจองคิวมาปรึกษาคุณหมอตี๋ก่อนได้นะคะทักมาหลังบ้านได้เลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวต่อไปขออนุญาตให้คุณหมอตี๋พาดูรีวิวสักนิดนึงนะคะคุณผู้ชมเป็นรีวิวของคนไข้ของเราเองใช่ไหมคะคุณหมอ
อ่าครับ ใช่ครับ
ไปทีละเคสเลยค่ะคุณหมอเป็นยังไงบ้างเอาเคส septum ก่อนค่ะคุณหมอคะบางคนอยากจะรู้ว่าอุ้ยทำจมูกด้วย septum เนี่ยค่ะคุณหมอคะทำไปแล้วยังจะสวยเป๊ะเหมือนเดิมหรือเปล่ามันจะสวยสู้ซี่โครงได้ไหม
อืมครับ
อันไหนเอ่ยคุณหมอ
อันนี้ ไป
นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์สักนิดนึงโอเคนะคะหลายๆคนบอกว่าอุ๊ยถ้าบอกว่าซี่โครงแข็งแรงกว่าดีกว่างั้นอย่างนี้ถ้าดิฉันทำ
อันนี้ อือฮึ
septum ไปมันจะสวยไหมคุณหมอคะได้ค่ะอ่ะคุณผู้ชม
นะครับมาดูฝากถือนิดนึงครับ ครับครับอ๋อก็คนไข้รายนี้ครับก็ จะเห็นว่าจมูกมันเชิดนะครับแล้วก็สั้นด้วยนะครับทีนี้ทรงคนไข้เนี่ยต้องการละมุนนิดนึงนะครับไม่ได้อยากพุ่งมาก
ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูใกล้ๆนะคะคุณผู้ชม
นะครับก็ใช้ เคสนี้ใช้ septum นะหรือแกนผนังกั้นจมูกของตัวเองนะครับในการยืดเนาะ
ค่ะ
อันนี้มันก็จะได้ปรับรูปทรงทั้งสันด้วยแล้วมาเป็น slope มารับกับปลายจมูก
โอ
นะครับให้
้
โดยเคสนี้เนี่ยถ้าเกิดสังเกตดีๆเราจะปรับปลายจมูกให้มันลงมาด้วยนิดนึงนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ปลายจมูกเดิมเขาเชิดเนาะ
อ๋อ
ก็จะปรับลงมาให้ลงมานะครับแล้วก็พุ่งยาวขึ้นนิดนึงนะครับก็จะละมุนละมุน
ค่ะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมที่เขาบอกว่าทำจมูกแล้วหน้าเปลี่ยนนะคะหน้าเปลี่ยนของจริงคุณผู้ชมเคสนี้คุณหมอตีนะคะลองปรับให้โดยใช้เซตตัมนะคะยืดปลายจมูกให้ยาวขึ้นพร้อมกับปรับความ slope นะคะคุณผู้ชมค่ะ
หน่อยนึงนะครับ อือฮึ อ่า อ่า ครับ ก็คนไข้รายนี้ก็คือท่านนี้นะครับ
อ๋อ คุณผู้ชม
คือจริงๆแล้วถามว่าเราไม่
ค่ะคุณหมอ
ทรงคนไข้เนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้จำเป็นว่าต้องพุ่งมากมันถึงจะสวยนะฮะบางคนปรับนิดเดียวนะครับมันก็สามารถทำให้มีหน้าดูมิติมีการเปลี่ยนแปลงที่เยอะแล้วเหมือนกัน
อื ม ค่ะ อ๋อเพียงแค่ปรับองศาเล็กๆน้อยๆ
นะครับอ่า ใช่ใช่ครับ
เราต้องเก็บเขาเรียกว่าเก็บรายละเอียดคุณผู้ชมงานละเอียดนะจ๊ะการทำจมูก
เก็บรายละเอียดใช่ กับรายละเอียดให้ถูกจุด นะครับ ใช่
open นะคะซึ่งต้องบอกว่าคุณหมอละเอียดมากอันนี้คือคนคนเดียวกันให้ดู
ใช่ครับ ใช่ใช่
รีวิวคุณหมอตีคุณผู้ชมปังมากนะคะเคสนี้นะคะใครสนใจนะคะคุณผู้ชมค่ะอยากเป็นลูกสาวคุณหมอตีเป็นคนไข้คุณหมอตีมาปรึกษาคุณหมอได้นะคะคุณผู้ชมคุณหมอน่ารักมากนะคะใครมีคำถามใดๆส่งเข้ามาได้นะคะคุณผู้ชมแบบ
ใช่ อือฮึ
open ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับสวัสดีนะคะคุณผู้ชมสำหรับนะคะคุณหมอตีของเราคุณหมอโผล่หน้ามานิดนึงนะคะคุณหมอตีนะคะราคาจมูก open ตอนนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 59,000 บาทเท่านั้นนะคะเปิดปรึกษาฟรีด้วยนะคะและที่สำคัญคือเรามีการดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์วิสัญญีพยาบาลแล้วก็ทำจมูกโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะอย่างเช่นคุณหมอตีของเราคุณผู้ชมใครอยากได้จมูกปัวปังๆคุณผู้ชมขามาปรึกษาคุณหมอตีของเราได้นะคะเดี๋ยวหลังจากนี้คุณหมอขาจะพาคุณหมอมาออกหน้ากล้องบ่อยๆเดี๋ยวขออนุญาต
ครับ ครับ ได้ครับ
ยืมตัวคุณหมอนะคะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำจมูก open แบบนี้เรื่อยๆนะคะเดี๋ยวก่อนจากการคุณผู้ชมเดี๋ยวขอให้คุณหมอตีมาพูดถึงเกี่ยวกับการทำซี่โครงนิดนึงนะคะ
อ่า อ่าได้ครับ
เคสนี้เป็นซี่โครงใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับอืม
เดี๋ยวพามาดูเคสซี่โครงกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
ครับ
ใครชอบความพุ่งความจึ้งนะคะความปัง
อ่ะ
แนะนำว่าให้ใช้เป็นเทคนิคซี่โครงนะคะ
อ่าฮะ อย่างเคสนี้เหมือนกันนะครับ ฝากถือนิดนึงนะครับ
ได้ค่ะคุณหมอเดี๋ยวขอใกล้ๆกล้องนิดนึงนะคะ
อ่า อ่า ครับก็เอาเคสนี้ดูก่อนทำนะครับก็เนี่ยสั้นเชิดนะครับเป็นลักษณะเฉพาะของคนเอเชียนะครับเนาะ
อุ๊ย ยืนยันอีกรอบนึงนะคะคุณหมอว่าคนคนเดียวกัน
ใช่ครับแล้วก็ทำการยืดขึ้นมาอันนี้เคสนี้ใช้กระดูกซี่โครงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปลายก็เป็นกระดูกซี่โครงเหมือนกันนะครับ อืม
ปังมากคุณผู้ชม
ใช่
อันนี้คือต้องบอกว่าคนไข้มีภาวะของจมูกสั้นเนื้อน้อยข้อจำกัดของผิวเรียกว่า
ครับ
คุณหมอตีงัดแบบสุดชีวิตเลย
ใช่ครับ
ด้วยเทคนิคซี่โครงนะคะเพียงแค่จมูกเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนของจริงคุณผู้ชมยืดปลายให้ยาวขึ้นนะคะเพิ่มนะคะในส่วนของสันจมูกด้วยเพราะเคสเมื่อกี้คือแทบจะไม่มีสันจมูกเลย
ใช่ อืม ครับ ใช่ ใช่ครับ
นะคะ
อ่า
เคสนี้เป็นยังไงคะคุณหมอคะ
เคสนี้ก็เหมือนกันครับลักษณะเดียวกันใช่ก็เคสนี้ก็ใช้ซี่โครงนะครับก็ทำการยืดขึ้นมานะครับก็มุมที่ได้ฝากถือนิดนึงครับ
อุ้ยนุ่มมาก คุณผู้ชม ได้ค่ะคุณหมอ
นี่มุมที่ได้อย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นเนาะที่ได้มันก็ควรจะประมาณ100องศานะครับเนาะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วถ้าเคสนี้ก็เนี่ยประมาณเนี่ยก็จะมา
ค่ะ
102องศานะฮะ
อุ้ยคุณผู้ชมเครื่องไม้เครื่องมือของเรานะจ๊ะปังมากปังจริงอะไรจริงนะจ๊ะคุณผู้ชม
เห็นไหมประมาณ อืม อาจจะมองไม่เห็นเนาะ นะฮะ
ไม่ใช่โบโบเบเบ้นะจ๊ะคุณผู้ชมค่ะมาหาคุณหมอตีของเรานะคะ
ประมาณนี้ อ่าฮะ ครับผมก็จะได้ประมาณนี้มันก็คือเป็นสิ่งที่สวยงาม
เทคนิค ค่ะ
อยู่แล้วนะครับที่เหมาะสมในมุมที่เหมาะสมืนะครับทีนี้ถามว่าคนไข้บางรายต้องการให้ดู
อ ม ค่ะ
ละมุนมากขึ้นนะครับเราก็จะมีการปรับหลายๆอย่างครับทั้งมุมอย่างที่กล่าวไปแล้วก็ตรงปลายจมูกก็ปรับได้หมดนะครับหรือแม้แต่ผู้ชาย
ค่ะ อื ม ค่ะ
ผู้ชายบางคน มีลักษณะงุ้มมากอะไรเงี้ยต้องการปรับทิศปรับทางหน่อยทำให้มันดู มีความ smart ขึ้นมีมิติขึ้นก็ปรับได้เหมือนกัน
ค่ะ คมขึ้น ซึ่งต้องบอกว่าคุณผู้ชายก็มาทำจมูกเยอะเช่นเดียวกันคุณผู้ชม
ใช่ ใช่ ครับปรับได้เหมือนกัน
สาวๆพาแฟนมาทำเยอะมากนะคะหรือว่าหนุ่มบางคนคือมาเองเลยนะคะ
ครับ ครับ
มาทำหล่อทำสวยที่คุณหมอตีคุณผู้ชมค่ะที่มาสเตอร์พีซของเรานะคะวันนี้คอหอมปากหอมคอเนาะคุณหมอตีค่ะรบกวนเวลาคุณหมอตีเพียงเท่านี้คุณผู้ชมขออนุญาตแจกโปรนะคะก่อนจากกันค่ะคุณหมอตีโปรโมชั่นนะคะจมูก
อือฮึ ครับ
open ตอนนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 59,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ครับ
คุ้มมากคุณผู้ชมยังไงก็ลองมาปรึกษาคุณหมอของเราได้นะคะปรึกษาจองคิวนะคะคุณผู้ชมทักมาที่หลังบ้านได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอตีด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับได้ครับสวัสดีครับ